สวัสดีทุกท่านนะครับผมอโนชานิ่มเจริญนะครับเป็น MUGENDAI Senior Director นะครับผมวันนี้เป็นตัวแทนของคุณเอ่อกมลกมลสุทธทัพรังสีหรือคุณก้องนะครับในการที่จะมาเป็นตัวแทนในการเอ่อสัมภาษณ์หรือว่าตอบคำถามในการจัดงานวันนี้นะครับผม
อ่าเป็นไงบ้างคะพูดถึงงานในวันนี้สักหน่อยค่ะ
ครับก็ ก็งานวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษมากที่ MUGENDAI ของเราได้จัดเอ่อครบรอบ สิบสอง ปีนะครับผม Anniversary ก็ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษที่เราได้เอ่อเชิญน้องทั้งสองท่านมาเป็นเอ่อ ตัวอย่างของงานในวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมาก <laughs> ยินดีครับ
ทำไมทำไมถึงเลือกเป็นน้องซีและน้องนุนิวครับท่าน
ก็ ที่เลือกเป็นน้องเอ่อน้องซีและน้องนุนิวเพราะว่าคือตอนเนี้ยครับน้องค่อนข้างมีเอ่อกระแสที่ดีแล้วก็เป็นเหมือนตัวแทนของ New Generation ใหม่ที่แบบว่าเอ่อ ชอบทานอาหารญี่ปุ่นอยากให้สื่อสารอ่าอาหารญี่ปุ่นที่เป็นแบรนด์ของ MUGENDAI เนี่ยได้ถึงเอ่อ New Generation ยุคใหม่ได้ได้เข้ามาลองลิ้มรสกันครับผม
อ่า
แล้วอย่างความพิเศษล่ะคะของเอ่อครบรอบ
อืม ครับ
สิบสอง ปีอะค่ะ MUGENDAI เตรียมอะไรไว้บ้างคะ
ก็ตอนนี้เราให้น้องนะครับผมได้คัดสรรวัตถุดิบให้โดยเป็นเอ่อจัดเป็นคอร์สโอมากาเสะเป็นคอร์สพรีเมียมขึ้นมา โดยเฉพาะสำหรับงานนี้ครับ
งั้นแสดงว่าทั้งสองคนนี้ก็คือพร้อมหรือยังคะสำหรับงาน
พร้อมมากๆครับ
พร้อมมากพร้อมกินมาก
<laughs> ใช่ครับ
เออเห็นหนูนิวหน้ายิ้มแย้มแสดงว่าต้องมีเมนูโปรดแน่นอนเลยใช่ไหมคะ
ๆใช่
มีแน่นอนครับจริงๆชอบทุกเมทุกเมนูเลยครับอร่อย
โปรดทุกเมนูครับ
เออ
หมดเลยครับ
อย่างพี่ซีอะคะมีเตรียมพร้อมมายังไงบ้างวันนี้
พี่ซีล่ะครับ
โอ้ยเตรียมเตรียมมากินเหมือนกันครับเพราะว่าเราได้แบบเลือกวัตถุดิบเองแล้วก็จัดสรรเป็นเมนูเซตให้แฟนๆได้กินกันแล้วเรารู้สึกว่าเราเลือกสิ่งที่เราชอบมาก็อยากให้ทุกคนกินในสิ่งที่เราชอบเหมือนกันในวันนี้
อืม อืม
อย่างอันที่ที่เนี่ยค่ะขึ้นชื่อเรื่องวัตถุดิบที่แบบพรีเมียมมาก
ใช่ครับ
และอย่างในวันนี้นี่คือเตรียมอะไรมาบ้างคะ
ใช่ครับ
ของทางวัตถุดิบความพิเศษ
อ่าความพิเศษของของวันนี้ก็คืออย่างที่บอกครับคือร้านของเราเน้นความเอ่อสดใหม่แล้วก็พรีเมียมของวัตถุดิบของญี่ปุ่นนะครับผมก็จะเป็นพวกปลาดิบต่างๆแล้วก็เป็นพวกพรีเมียมวัตถุดิบเช่นทาราบะเอ่อหูฉลามอะไรอย่างนี้หรือว่าอูนิครับทุกอย่างก็คือจากญี่ปุ่นหมดเลย ครับผม
อืม
ซึ่ง
ยัง
ซึ่งทั้งซีและนุนิวก็คือได้มีส่วนร่วมในการเลือกวัตถุดิบด้วยไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
ผม
อันนี้เราเราเราเล็งอะไรกันไว้เอ่ย
อุ้ยจริงๆมัน
อืม
ทุกเมนูค่ะ
มีชื่อเฉพาะมากครับผม
อ่
อ่
ผม
า
า
มีเล็งในใจแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวรู้กันครับผม
เออ
ครับ
<laughs>
ต้องต้องลงมือทำด้วยใช่ไหมครับพี่ซีวันนี้
จริงจริงๆอยากทำแต่ไม่น่ารอดครับผมเพราะว่ามันเขาเรียกว่าอะไรพอเรามานั่งกินแบบโอมากาเสะจริงๆมันละเอียดละอ่อนมากในการทำอาหารพิถีพิถันหรือว่าอุณหภูมิมือหรือว่าการลิ้มรสเปิดต่อมลิ้มรสอะไรอย่างเงี้ยมันหลายอย่างมากๆ
อืม
อ่า
ใช่ครับแล้วผมเห็นมีดเชฟก็คือ
ความ
ใหญ่มากครับ <laughs> ไม่
ยาว
ไม่ใช่
ไม่กล้าไม่กล้าใช้ครับ
ไม่กล้าใช้
แต่จริงๆเห็นว่าทั้งคู่จริงๆมีการเลือกวัตถุดิบในการจะมาทำเมนูแต่ละคนด้วยใช่ไหมคะ
อืม
เป็นเลือกเป็นเลือกแบบว่าอยากมันมีเมนูมาแล้วเราเลือกวัตถุดิบว่าอยากเอาวางเซต A เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมใช่ครับว่าในเซต A มีอะไรบ้าง
ถ้าให้ mix กันยังไม่สามารถขนาดนั้นแต่ถ้าอยากทำอยู่นะฮะแต่ทุกคนจะกินได้ไหม <laughs> อยาก
จะเป็นไปได้ไหมคะว่าในอนาคตอาจจะแบบมีแบบเป็นชุดนี้เป็นของซีนุนิวให้แฟนๆเหมือนแบบมาเลือกชุด A ชุด B อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคือเป็นไปได้ครับคือตอนนี้เราก็ทำเป็นเซตนั้นไว้แล้วเรียบร้อยสำหรับแฟนๆที่อยากมาทานครับผม
ใช่
โอ้โหแสดงวันนี้
ก็คือชื่อเซตว่า The Experience นะครับ
โอเคค่ะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับมีชื่อเมนูของเราแล้วนุนิว
เออ
โอ้ยเพิ่งเคยมีเลยครับวันนี้ครั้งแรกเลย <laughs> ดีใจครับ
experience เป็นประสบการณ์
อืม
ที่ดีครับ
ใช่ครับทุกคนจะต้องมีความสุขไปกับเซตของเราครับ
<laughs> ใช่ตื่นเต้นกัน ใช่เพราะว่า
เซตของเราเนาะ
เซตของเราเนาะ
เซตของเราเองเนาะ
นึกว่า
<laughs> สวัสดีนะพูดอย่างนี้
เซตของเราทั้งคู่เนาะซีและนุนิวเนาะ
ครับ
ให้ให้ฝากถึงอ่าความพิเศษกับวันที่เอ่อครบสิบสองปีอะค่ะ
<laughs> ใช่ครับ
ให้
ครับก็จริงๆแล้ว MUGENDAI ก็จะมีการจัดงานครบรอบทุกๆปีนะครับผมแล้วก็ปีนี้ครับก็คือเป็นอีกปีหนึ่งที่ค่อนข้างพิเศษมากที่เราได้จัดกิจกรรมต่างๆนี้ขึ้นมาก็อยากให้ทุกคนได้เข้ามาร่วมสัมผัสแล้วก็รับประสบการณ์ดีๆของร้าน MUGENDAI ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ